ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
โอ้
สวัสดีค่ะ
เจ๊ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วที่จะลงคลิป
อืม
ได้เขียนไว้บ่ล่ะบ่ทันได้เขียนไว้อยู่รอบนี้ มันพร้อมบ่
ที่แล้วนะหนูตอนที่แล้วหนูได้แปดวันนี้หนูหนูได้สี่ได้ไหม
วันนี้ได้ซี่บ่
อืม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หมดเลย
มันสิมาบ่ล่ะซี่เนาะ
วันที่แล้วแปดเขามาสูงวันนี้สี่มาสูงกว่าหมู่นอนนั้นจะเก้าสิบห้ากับแปดสิบห้า
สิมาบ่ อ๋องวดนั้น งวดมันหันมาเก้าโอ้มาแปดแม่นบ่ งวดนี้มาสี่
จ้ะ
คนก็ว่ามาสี่กันหลายอยู่แต่ว่า อันนั้น
หนูมาหนูมาฝันหนูมาฝันซ้ำอีกเด้เรื่องออกไปสามสิบมือมาฝัน ฝันว่า มีผัวเป็นผู้หญิงมานะ
อืม
อ้าอยู่ในผัวเป็นผู้ชายก็เรียกว่าได้เก่งใจมันมันอะไรรถตุนเขาว่าสั่นว่าของในเมียเป็นท้องมาซีซี
อืม อ่ะ
เมื่อไหร่น่ะหนูฝันมือเลขออกต่อเลขออกนะแม่
เอาตามความฝันเลยบ่
ฝันในพาสององค์เจ้าว่าเพิ่นเดยหยังไห้นั่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งอยู่มือหั่นเพิ่นมาเดเลขให้คือเพิ่นเห็นเลขก็บ่ได้หยิบเอาดอกเบิ่งเพิ่นยื่นหยังไห้ว่าซั่น แต่ก็อีหยังหักบ่เห็นแนวใด หมู่เมียมันก็มาคิดเอ๊ะเพิ่นยื่นหยังไห้คือบ่เห็นสั่นก็ตีไปเลขกันตัวซั่นว่า แล้วตีเอาอันสองสองแปดตีเอาตีเอาสองแปดซื้อๆตีมันฝันซื่อเนี่ย ออกแปดสองโอ้ยเสียดายค่ะมันก็ได้
งวดนี้สิตามความฝันหรือเอาหวยสูตร
มัน เอ่อ แล้วว่าจะเปอร์เซ็นต์เลขตัวใดมาแรงนี่ล่ะหนูว่าจะปั้นไปเลขสี่นี่ล่ะแม่
ฟังนะลูก
อัพในในสูตรมันก็มีซีซีอยู่แล้วนะ
บ่ สี่มัน
ตามมันก็มี
สี่มาหลายอยู่ผู้ใดก็ว่ามันมายากเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าสิตัดทิ้งกัน
ตามัน ตามันสัญจรมันติด นี่ว่าสละ วันนี้หนูหนูเอาหนูเน้นที่หนึ่งกับกับศูนย์บน
เด่นบน
แปดนี่ลงว่างคือบนมันเป็นครูมันอันนั้นอันนั้นตัวเด่นนะ
เด่นหนึ่ง กับศูนย์ รองแปดบ่
เด่นกับ จ้ะเด่น
ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้คือเซรั่มค่ะท่านผู้ชม เซรั่มนาโนหน้าใสหน้ากระจกเนาะค่ะเนาะ จากไอคอนเฟสเนาะค่ะ ชื่อจริง พิชยาเป็นพรีเซนเตอร์ขายนะตอนนี้โด่งดังอยู่เนาะค่ะ ราคาหน้ากล่องพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แต่เจ๊แดงขายในราคาแปดเก้าศูนย์นะคะล็อตนี้สั่งมาใหม่ละค่ะล็อตนี้สั่งมาใหม่สั่งรอบสอง มาได้กำไรนิดหน่อยค่ะ รวมค่าส่งค่ากล่องค่าแพ็คแล้วค่าพนักงานแล้วนะคะ แปดร้อยเก้าสิบบาท เก็บเงินปลายทางค่ะ สินค้าเจ๊แดงทุกอย่างเก็บเงินปลายทาง ถ้าเบิงหลังมือเบิงหน้าตึงกระชับค่ะ ริ้วรอยโดยเฉพาะเลยค่ะ ริ้วรอยตื้นลึกหนาเอาอยู่ แล้วก็ตัวนี้ เป็น day cream night cream พร้อมสบู่เด้อค่ะ คอลลาเจนทองคำสีทองทากลางคืน แล้วก็ day cream กลางวันสีกระปุกสีขาวเนาะค่ะพร้อมสบู่ แล้วก็นี่ สิบสอง ออยพัดยาบำรุงสายตาค่ะ สายตาฝ้าฟางต้อแดดต้อลมต้อกระจกนะคะ ต้อต่างๆ ต้อเนื้อแล้วก็แค่แมกแคลเซียม แก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกาเนาะค่ะเนาะ ทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ
เน้นที่ศูนย์สี่แล้วก็สามศูนย์กับศูนย์แปดนั่นแหละ ศูนย์เก้าก็มีศูนย์เก้าเพราะมันหน่วยบนคือศูนย์เก้ามีอยู่ เลขเลขที่ศูนย์มันไปกลับหลายหลายตัวโพดมันศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด มันมีไปกลับนะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันก็มีกลับอีก มันจะเป็นหลายตัวนะแต่เพิ่นกลับเอาก็ได้เนาะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
บนนี่ บนนี่หลักศูนย์ตัวเดียว แต่ว่าหกสี่สี่หกนี่เป็นบนล่าง
ค่ะ มีพัน ค่ะเพราะว่าเพราะว่าสี่นี่มันบ่แม่นเลขไอ้คำนวณมันเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ที่มาแรงที่สุด ที่มามามาหลายกว่าทุกตัวเลยแหละ ยังยังอยู่เปอร์เซ็นต์เดียวสิพอร้อยเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้วแปดมาแรง หากบ่ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยแปดงวดที่แล้ว
มันก็เข้าข่ายหลายตัวคือเก่า
ค่ะ
เข้าข่ายหลายตัว
ก็ติดศูนย์สามสี่สามสี่ชุดแต่พ่อแม่ ก็ศูนย์สี่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะมาบนได้เนาะ ก็ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ ศูนย์แปดคนก็คนก็มาเยอะเนาะศูนย์เก้า
มันหลายเดะ มันหลายเดะ
นั่นแหละ
มันหลายเดะ
ก็ก็เน้นที่สามศูนย์กับศูนย์แปดแล้วศูนย์สี่ เน้น หรือจะหรือถ้าถ้าถ้าหน่วยหน่วยเก้าก็เอาศูนย์เก้าเนี่ยตัวหนึ่ง
มันสิเป็นเบิดทุก
ที่เน้นเน้นอยู่สามสี่ชุดเลยแม่เน้นอยู่สามสี่ชุด
มันสิเป็นเบิดทุกศูนย์เลยนี่
ศูนย์สี่ มัน ศูนย์ศูนย์เอากี่ตัวแม่เอาศูนย์ไม่ต้องเอากลับมันเอาเอาแต่ ไม่ไม่ไม่ต้องไปกลับ ศูนย์สี่นี่ว่ามีตัวกลับ
ถ้าถ้าบ่กลับมันก็มี มันก็มีแปดตัวคือเก่า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ ครบเบิดทุกตัว
สามศูนย์นี่ว่ามีกลับค่ะบ่มีสามบ่มีศูนย์สามค่ะแม่ มีแต่สามศูนย์
ก็นั่นล่ะก็บ่มีศูนย์สามตัวล่ะ ผู้ใดอ่าน ก็บ่ได้อ่านเดะล่ะ
จ้ะ จ้ะมันมี คนคนเน้นไปที่ศูนย์สี่กับสามศูนย์ศูนย์แปด
ทั้งหมดมีแปดตัว
แล้วสาม
ทั้งหมดมีแปดตัว ไม่ได้กลับ
อ๋อแม่แม่ไปจดเอาเบิดติซุ่มนั่น
จดเอาเบิดแล้วในนี่ แม่นเบิดเลย
อันที่หนูเว้าน่ะอันแม่จดเอาตีเบิดติ
บ่แม่น ที่เขียนในแผ่นตัวเขียนมาให้นี่เอาเบิดเลยนี่ บนล่างก็หกสี่
มีหก
สี่หกก็เจ็ดสี่
เออ
สี่สี่หก หกหนึ่งหนึ่ง บนล่าง บัดนี้ก็ บนนี่ก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ อ่า แปดตัว บัดนี้ก็มีหลักหน่วยอยู่เก้ากับหกบนแม่นบ่ บน
จ้า
บน
สูตรบนจ้ะแม่
เออกันอันจัง
เมื่อวานจะมาจับจับคู่ดอกนึกว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ตัวเด่นเอานั่นล่ะหนูก็ว่าแม่ถามว่าก็ไปจับคู่เนี่ยสิว่านะหนูก็เลย
บน หลักหน่วย
หนูว่าสิให้แต่ติดซี่ล่ะใจ
เอาบ่ เอากับ
เอาแต่ตัวเด่นมันซื้อกระเด่นมันแม่ซุ่มหลักกันแต่ว่าที่ว่าซี่นี่เอาแค่ซี่คู่หาคู่ที่บ้าน
อืมหก
หกสี่สี่หกแล้วก็เจ็ดสี่สี่สี่กับหนึ่งหนึ่งหกหกแค่นี้พอ
อืม
มันจะเป็นหกคู่
แม่นอันนี้คือล่างบ่ต้องบนนำก็สิมันสิเป็นน้อยโตอันนี้ไปบนล่างมันก็บ่ถูกกันมันบ่เข้ากันกับที่ให้มาหั้นนะ
จ้ะ จ้ะนะ จ้ะ
นะ
แต่แม่หนูก็หนูว่าแม่สิบ่โทรถามหนู
แต่ว่า แต่แต่ว่าบนติดศูนย์
ว่า
ติดศูนย์ก็งามอยู่ตัวบนนี่เพราะว่าให้บนเพราะว่ามันก็ติดศูนย์
อืม
แต่ว่าหลักหน่วย เก้ากับหกนี่แหละล่ะ ถ้าถ้ามาศูนย์ก็ต้องมาศูนย์เก้าแม่นล่ะถ้ามาหกก็ต้องมาศูนย์หกแต่ในนี่ตัวบ่จับศูนย์หกอีกตัวหนึ่ง
จ้ะ
นะ
มันบ่มีได้แม่ในสูตรศูนย์หกหกศูนย์บ่มีเลย
บ่
จ้ะ
ในสูตรบ่มีศูนย์หก
จ้ะหนูหนูเน้นที่ท้ายเก้าไหมหนูเน้นที่หน่วยเก้า
อืม อืมเก้ามันจะมีศูนย์เก้าตัวเดียวในนี่
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าก็บ่มี
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าที่สูตรมีอยู่แต่ว่าหนูบ่ลง มันมันเป็นหลายสูตรหนูก็เลยบ่ลง
แสดงว่ามันหลายสูตรบ่นี่มันหลายสูตรบ่ หลายสูตรบ่
จ้ะหนู มันมันหลายสูตรมันเป็นสูตรเด่นสูตรเป็นเป็นคู่นี่ที่จริงสูตรคู่หนูมันสิบสองสูตรมันก็เลยเรียกลำบากใจไหมสูตรหนึ่งมันสิสี่สิบตัวสูตรหนึ่งมันยี่สิบแปดตัวเนี่ยหนูก็เลยเอาเอาหนูเลยมาเฮ็ดคำนวณไอ้ที่ว่าเลขเด่นมันเนี่ยเลยดึงในสูตรออกมาสิแม่แม่
เด่น สูตรใดที่มัน
หลักหนึ่งมันก็มีหาคู่ใช่ไหมหลักหนึ่งมันหาคู่ไหมแม่ หลักหนึ่งมันหาหาคู่ตัวหลักมันมันสิ เจ็ดหลักนะสูตรของหนูมันสิสูตรเจ็ดหลัก
ตัวก็บอกว่า อันนี้สูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งเลขในนี้สองสูตร สูตรนี้ก็มาดีสูตรนี้ก็มาดีก็ต้องวางซั้นมา
จ้ะ จ้ะ
มารวมกันจั่งซี้มันงงก็ว่าเด่นบนหนึ่งกับศูนย์คือจั่งมาให้หกสี่สี่หกอ้าว
จ้ะ หนูดึงดึงมาสองสูตรมาลงเนี่ยเพราะว่าสูตรหนึ่งมันสูตรสี่สิบตัวมันติดตรงตรง มันสิ มันสิหลักละสี่คู่ แต่สี่คู่แต่ว่ามันเป็นหน่วยอีกต่างหากเป็นหลักต่างหากมันก็เรียกหลัก
คันตัวสิเฮ็ดจั่งซี้ตัวเฮ็ดสองบิลไปเลยมันสิได้บ่งงบิลล่างบิลบน ไอ้เฮ็ดสองใบไปเลยใบบนใบล่างอันนี้ อยู่บนมาสลับล่าง
หนูหนูคำนวณให้หนูลงคำนวณนี่รู้สึกว่าสิขัดขัดกันอยู่กับกับ
เออมันขัดล่างมาสลับบนคือเอาบนไว้ก่อนแล้วมาเอาล่างบ่ต้องมาผสมกันนะนะ
กับสูตรเด่นมัน
มันจะได้เบิ่งง่ายอะนะเราคันเขียนลอก
สูตรไหน สูตรไหนงวดหน้าหนูจะทำใหม่อยู่
เออเออทำใหม่ เห็นว่างวดก่อนมันเข้าเนาะ
ให้ มันหลายตัวมันย่านหลุดเนาะคันน้อยๆตัวย่านหลุดคือมันหลายสูตรมันหลายตัวมันเป็นสูตรสั้นมันสูตรใหญ่โพดว่า
ตัวต้องคัดออกมันมาออกให้ได้
สูตรสั้น
คัดมาออกให้ได้ มันหลายตัว ก็
สูตรสั้นก็มีสูตรละสามคู่สี่คู่นั่นก็มีอยู่
แยกกัน แยกชุดที่
ก็บ่แน่นอนสูตรสั้น
ติดสี่นี่ไว้ล่าง ติดศูนย์นี่ไว้บน มันก็สิโอเคอยู่นี่ อันนี้อันซื้อได้ทั้งบนล่าง อันนี้มันมาหลักหน่วยเก้ากับหกอันนี้นะมันก็มันมาขัดกันอยู่นะ
จ้ะมันขัดกันอยู่กับในเจียวลงไป
อืม ถ้ามาหลักหน่วยบนเก้ากับหกก็มันก็มีแต่
หรือเจแต่ตัวเด่นไปแต่เนี่ยรู้ว่าหรือเจแต่ตัวเด่นซะเนาะสนุกรู้ว่ามันเป็นขัดตัดกันอยู่นะ
ตัวบ่มั่นใจต้องฟันออกมาให้มันมั่นใจโลดมามันจั่งสิบ่ได้หลายตัว โอเคท่านผู้ชมสิได้มั่นใจว่ามีสี่เนาะงวดนี้เนาะ โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
จ้ะแม่
สายเข้ารับสายกัน
จ้าค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคุณแม่ที่ฟังเด้อ
จ้าจ้าจ้าหวัดดี ค่ะ
ว่าน่าจะปรับ
ค่ะหวัดดีค่ะ